สวัสดีครับผมเชคกี้และนี่คือช่อง YouTube Poommada Vilairat นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมินะครับตอนนี้ มีกระเป๋าก็พร้อมอยู่แล้วที่จะออกเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมจะเป็นยังไงครับติดตามได้เลยนะครับผม โอเคตรวจแล้วนะครับตรวจเครื่องบินตรวจบัตรประชาชนแล้วแล้วก็ เราก็ลงมาเลยนะครับ นะครับหลังจากที่ตรวจค้นกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเรามานั่งเครื่องบินกันนะครับ แต่ตอนนี้รอประมาณ สักอีกกี่ไม่กี่นาทีก็จะนั่งเครื่องบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมง เอ่อหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีครับกว่าจะไปถึงนะครับ ขึ้นเครื่องแล้วนะครับ รอเครื่องกำลังออกนะครับรอสักครู่นะครับ
เครื่องบินด้วยค่ะ ในนามของสายการบินไทยเวียดเจ็ตขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกเดินทางกับเราในเที่ยวบินนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป หากท่านต้องการความช่วยเหลือหลังจากเครื่องบินแล้ว ท่านสามารถติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราได้ค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของท่านในการ
เอาละครับเราอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และ และจากนี้นะครับเราจะ เช็คอินไปที่โรงแรมก่อนนะครับผมเจอกันนะครับ นี่พวกคนก็มารอรถตู้รถสองแถวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมเราผมกับแม่รออยู่กันที่โรงแรมดวงตะวันนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่ หรูใจกลางเมืองเชียงใหม่นะครับ ที่โรงแรมดวงตะวันนะครับผม เดี๋ยวพักที่สองนี้จะไปเดินทางที่ไหนก็ต้องติดตามนะครับผมในการ vlog ท่องเที่ยว ไทยไปเช็คกี้ครับเจอกันนะครับ